สวัสดีครับมาพบกันกับช่องมุกสะหวันลำโขงนะครับ วันนี้จะมา ดูการ ผสมเกสรนะครับ เราก็ดูอายุของต้นนะครับ ต้นก็จะพร้อมผสมก็จะบวมๆนะครับ เมื่อกี้ ผมไปตัดก่อนนะครับ เราก็จะกรีดตัว กลีบหุ้มเกสรนะครับกลีบหุ้มดอกนะครับปาดออกนะครับ ตัวผู้เราเก็บไว้แล้วนะครับ ตัวผู้เราเก็บไว้อีกต้นหนึ่งนะครับ มีสองต้น เราก็จะผสมนะครับ เราก็จะ นำพู่กันนะครับ มาป้ายเกสรตัวผู้นะครับ เมื่อได้เกสรตัวผู้ก็แตะๆไปที่ตัวเมียนะครับ แตะๆแล้วก็ลูบขึ้นนะครับ แตะก็ลูบขึ้นนะครับ แล้วก็นำอีกต้นหนึ่งนะครับ เราก็จะผสมหลายต้นครับ ผสมครับ นี่นะครับ แตะแล้วก็ลูบขึ้นนะครับ ตัวเมียเขาก็จะมี ยางเหนียวๆนะครับ เพื่อจะให้เกสรตัวผู้จับนะครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มารอติดตามผลงานนะครับ ก็รอให้แห้งนะครับ ถ้าแห้งก็จะติดเป็นเมล็ดขึ้นมา อาพอเมล็ดใกล้จะสุกเราค่อยเอาถุงมาครอบนะครับแล้ว เพื่อไม่ให้เมล็ดหล่นนะครับ เพราะถ้าเราครอบก่อนอาจจะทำให้เกิดขึ้นราได้นะครับ สำหรับช่องมุกสะหวันลำโขงก็จะนำสาระดีๆมาฝากอีกนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ ช่องมุกสะหวันลำโขง Channel ครับ ขอบคุณมากครับ